ก็พามาพบกับหมายสวยๆอีกหมายครับหมายนี้ครับเมื่อก่อนก็มายิงนะครับ น้ำมันขุ่นนะครับช่วงนี้ หมายหลังโรงอาหารนะครับโรงอาหารที่บ้านครับโรงอาหารปลานะครับ นี่ลอยเงาใต้น้ำเนี่ยเดี๋ยวจะลองนะครับ เอาวิ่งครับได้ครับ เยอะ วางปืน เป็นหมายสวยๆอีกหมายนะครับ เอามาถึงก็ไม่ได้ทักทาย นะครับสวยๆครับ ดีเข้ามาไม่ได้ทักทายนะครับเดินมา เนี่ยพอได้ครับ สายพอได้ใช้พองาม ปลดปลากันนะครับ ได้ไปแต้มแล้วนะครับมานี่ครับ มันมีปลาลอยตายด้วยตัวใหญ่ๆนะครับ ไม่แน่ใจครับเป็นอะไรตาย นะครับทำเล นะครับ ก่อนผมมายิงนะครับท้องร่องเนี่ยครับยาวครับมันเป็นที่วิทน้ำขึ้นบ่อนะครับ แต่น้ำมันยังขุ่นอยู่นะ มันขุ่นมาหลายฝนฟ้าหน้าฝนตกนะครับ เมื่อก่อนมันจะรกกว่านี้ครับนี่เขาเอาแมคโครมาขุดนะครับ เพื่อให้น้ำไหลเข้าช่วงหน้าแล้งนะครับ เป็นละบ่อ เข้ามาก็ ถึงหมายก็ใส่กันเลยนะครับ นี่เคฟเดี๋ยวลองเดินเดินดูสักรอบสองรอบนะครับถ้ามีตัวก็จะ ถ่ายต่อไปครับ นะครับหมายนะครับ หมายสวยนะครับ แต่ปลาไม่ค่อยเข้าครับ พอดี ตรงปากคูนะครับ ปากบ่อนะตรงนี้ครับที่เป็นร่องน้ำเข้ามาเนี่ย เอาอวนไปกั้นไว้ด้วยครับ การพวกเจ้าวงเจ้าวาเข้า มันก็เลยทำให้ปลาใหญ่ปีนี้ไม่น่าจะไม่ค่อยมีเข้านะครับ มันเข้า มุดใต้อวนมายากนะครับ นี่เพราะว่า เราต้องกั้น เพื่อจะวิทน้ำนะครับวิทน้ำไว้ใช้ในบ่อปลา นะพวกเจ้าวาพวกอะไรมันจะเข้ามานะครับ ก็จะลอง มาเฝ้าดูสักพักนะครับ ทำไมมีเขาคงจะต้องเปิดนะครับ ยังไงวันนี้มาก็มีนะครับมีกับข้าวกลับบ้านแล้ว ไม่แต้มนะครับ ฮัลโหลครับ ว่า เหรอ มีเงาอยู่ใต้น้ำนะครับ ใต้น้ำลึกๆครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับ ลงไปแล้วครับแม่ ไปใต้น้ำลึกๆนะครับ เดินมา นี่ครับพายเรือมาจอดที่บ่อครับเนี่ยครับ หมาย ถ้าเกิดไม่กั้น อวนน่าจะเข้าดีครับสวยนะครับหมายสวย ถ้าปลาไม่เข้าเนี่ยสิ ได้ไปแต้มเดียวเอง โอ้ น่า จะคงประมาณนี้ก่อนเมื่อกี้มี ธุระเข้ามาครับพวกโทรมาตามมานะครับ โอ้มีช่อนลอยนะครับแต่ลอยตัวไม่โตนะครับ เก็บไว้ให้โตก่อนเดี๋ยวเจอกันครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ มีธุระด่วนครับพอดีพวกโทรมาตามนะครับด้านหลังผมก็เป็นบ่อปลานะครับที่เลี้ยงปลาไว้ โอเคครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับผมนายเอก สุทินเผือกครับขอบคุณมากครับ เป็นบ่อปลานะครับด้านหลัง เลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง